เอาล่ะครับ สวัสดีเพื่อนๆเหล่า Crasher ที่เล่นเกม Clash of Clans ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ครับก็ห่างหายกันไปนานครับ เป็น สูตรการตีเมืองหลวงแคลนครับสำหรับสูตรที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็จะเป็นสูตร บอลลูนครับบอลลูนจรวดของเราครับ กับน้ำยาโครงกระดูกครับ โอ้โหสูตรนี้ครับ ค่อนข้างจะติดใจเลยครับ เราจะใช้บอลลูนโครงกระดูกกับน้ำยาโครงกระดูกครับทหารที่ใช้ก็ตามนี้ครับผมจะเน้นหนักไปที่ บอลลูนจรวดซะเป็นส่วนใหญ่ครับ โอเคครับ ก็ผมจะให้ดู2เขตนะครับ ที่ผมตีได้2ไม้ครับ เนี่ยครับ ส่วนเขตอื่นนั้น คนในแคนเขากำลังตีอยู่ครับ ก็ เอาไปดู2เขตก่อนนะครับ โอเคครับ ไปดูกันครับว่าสูตรบอลลูนจรวดนี้จะใช้ยังไงครับ งั้นก็ไปรับชมกันได้เลยครับ โอเคครับสำหรับเขตหุบเขาพ่อมดนี้นะครับ ผมจะลงยาโครงกระดูกครับ ไปที่นี่ครับ ป้อมภูครับ แล้วก็ นี่ครับ ระเบิดอากาศครับ จากนั้นผมก็จะส่งบอลลูนครับบอลลูนจรวดไปค่อยๆเก็บครับค่อยๆเก็บป้อมเลย มันโหดมากครับบอลลูนจรวดครับ แล้วมันด่วนจี่ซะด้วยครับบอลลูนจรวดด่วนจี่ครับพุ่งเข้าตรงป้อมอย่างไม่ลังเลครับ ไม่มีป้อมนะครับ เอาคนเถื่อนพวกนี้ครับ ไปเก็บเลยซุปเปอร์ระเบิดเอ้ยไม่ใช่ดิ รถท่านเอ้ยอะไรวะ ซุงทะลวงศึกครับ นี่ครับบอลลูนจรวดค่อยๆเก็บป้อมครับเก็บเลยเก็บเลยเก็บไปเลยเก็บ ลูกจ๊อกครับลูกจ๊อกเอามาเก็บรถเข็นปืนใหญ่ครับฮ่าฮ่ามันโจมตีอากาศไม่ได้ครับ เราไปสายอากาศครับนี่ครับบอลลูนจรวดอย่างเดียวโอ้โห อย่าไปดูถูกมันนะครับ เห็นอย่างนี้นี่ โอ้โห ค่อยๆปล่อยต่อทีเล็กทีละเล็กทีละน้อยโอ้โห ดูพังหมดครับพังหมด เรียบร้อยไม่เหลือ ป้อมแค่ไหนก็เรียกว่าโจมตีไม่ทันครับมันมาแบบด่วนจีไม่ทันระวังตัว โอ้เก็บไปได้อีก ยังเหลือ ส่วนตรงกลางแล้วก็ส่วนด้านบนนะครับ โซนด้านล่างนี่เก็บไปเกลี้ยงเลยครับ ทหารเราหมดแล้วครับลูกจ๊อกตายจนได้โอเคครับเดี๋ยวไปดู อันถัดไปกันเลยครับต้องตีให้ได้ 100% นะครับ3ดาวเลย ผมก็จะลง อาคมสุสานครับนี่ครับไปที่เสาลาวาเลยครับ เอ้า ยาเหลือขวดหนึ่งลงที่อะไรดีครับนี่ครับนี่ลงให้ครบๆครับ ผมจะเปิดทางตรงนี้มันไปตรงนี้ซะก่อนช่างมันครับ บอลลูนจรวดดูจีเราเก็บไปครับเก็บไปเก็บไปนี่ตรงนี้ส่งบอลลูนจรวดได้ครับจากหลังภูเขาครับหลังเขาเลย ลงมาส่งมาส่วนข้างในนี้โอ้โหกระดูกเต็มไปหมดแล้วครับไม่มีที่ให้บอลลูนจรวดแล้วผมมาในด้านบนแทนนะครับ บอลลูนจรวดเก็บไปเก็บไปส่วนด้านในก็โครงกระดูกเก็บไปเก็บไปโอ้โหแต่ว่าเอ๊ ป้อมซูเปอร์โฮส มันก็เก็บเกลี้ยงกันนะครับ มันชิ่งได้ครับซูเปอร์โฮสโหอันตรายเหมือนกันครับแล้วไหนจะ พวกระเบิดอากาศนี่ครับไอ้พวกป้อมโจมตีเป็นกลุ่มเนี่ยครับต้องรีบจัดการครับ บอลลูนจรวดส่งไปสนับสนุนหน่อยครับโครงกระดูกเราไม่ไหวครับโอ้โหเจอป้อมที่โจมตีเป็นกลุ่มอย่างนี้ทหารมาเป็นร้อยนี่เจอไปตุ้มเดี๋ยวนี้ก็ตายครับ เนี่ยครับดูสิครับมีแต่ป้อมที่โจมตีเป็นกลุ่มครับทั้งระเบิดอากาศหอซูเปอร์โฮสครับ ต้องใช้บอลลูนจรวดไปเก็บครับ เรามีลูกจ๊อกครับลูกจ๊อกมาเก็บเลยเก็บบ้านเลย บอลลูนจรวดไปไล่เก็บรถเข็นครับดูสิครับโอ้โห ใส่อากาศก็ดีอย่างนี้นะครับ พวกรถเข็นมันโจมตีเราไม่ได้ครับรถเข็น แล้วก็ยักษ์ครับโจมตีไม่ได้โอเคครับเป็นไงครับ2ไม้3ดาวครับง่ายไหมล่ะครับสูตรบอลลูนจรวดกับอาคมสุสานครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดู เคถัดไปกันเลยครับ โอเคครับผมก็จะลงอาคมสุสานครับไปที่นี่ครับป้อมภูครับ ป้อมภูครับแล้วก็นี่ครับ ไอ้จรวดเนี่ยครับ ปืนใหญ่ยิงจรวดครับ แล้วก็ระเบิดอากาศครับ ผมส่งลูกจ๊อกครับ แล้วก็คนเถื่อนครับ แล้วก็ส่งบอลลูนจรวดครับส่งไปเก็บเลย นี่ครับส่งบอลลูนจรวดไปเก็บครับ ไปเก็บเคลียร์ป้อมครับ ค่อยๆเก็บไปครับบอลลูนจรวดเก็บไปครับเก็บเก็บเก็บ โอ้โห โหดมากเลยครับ ดูสิครับ ปล่อยแค่บอลลูนจรวดอย่างเดียวก็เก็บฟาดเรียบเลยครับ ผมจะเก็บจากโซนด้านล่างเนี่ยครับ พังหมดครับ แต่ว่ายังไม่ได้ดาวครับ โอเคครับ ไปดูไม้ถัดไปกันเลยครับ ต้อง3ดาวแล้วครับ โอเคครับ ส่งอาคมสุสานครับที่เหลือเลย เน้นป้อมใหญ่ครับ ป้อมที่โจมตีอากาศได้ครับ ผมจะเน้นป้อมที่โจมตีอากาศครับ แล้วก็พวกป้อมระเบิดอากาศครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นป้อมคุกกับป้อมระเบิดอากาศนะครับบอลลูนจรวดอีกแล้วครับ ตรงนี้ใช้ซุปเปอร์คนเถื่อนเก็บครับ บอลลูนจรวดดูจีครับไปแล้วครับ ปืนใหญ่ยังไม่กลัวครับ เพราะเราเป็นบอลลูนจรวด บอลลูนจรวดเก็บไปครับ เก็บไป เก็บไป โอ้กระดูกเกิดเต็มไปหมดเลย กระดูกติดลูกโป่งครับ ค่อยๆเก็บไปครับ เราเก็บแบบ โอ้โห แบบเชือดนิ่มๆเลยครับ อย่าใส่ฟ้าลงไปหน่อยครับ บอลลูนจรวดยังไม่หมดครับ ทยอยส่งไปเรื่อยๆเลยครับ ดูสิครับ แป๊บเดียวนี้ เก็บป้อมเคลียร์หมดเลยครับ ป้อมโจมตีไม่ทันครับ เรียกว่า โอ้โห มันพุ่งมาได้เรื่อยๆเลยครับบอลลูนจรวด ป้อมยังตีไม่ทันนะครับ เปอร์เซ็นต์สุดท้ายและดาวสุดท้าย โอเคครับ เรียบครับ 3 ดาวครับ 2 ไม้ครับ ง่ายจริงๆเลยครับ สูตรนี้ครับ โอ้โห จริงๆเลยครับ ใช้บอลลูนจรวดเท่านั้นเองครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับวิธีการตีเมืองหลวงแคนที่ผมนำมาได้รับชมกัน ก็วิธีนี้ก็สำหรับคนที่อยากลองเล่นบอลลูนจรวดครับ ก็หรือว่าอาจจะลองเล่นสายอากาศดูนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรตีเมืองหลวงแคนที่เล่นง่ายๆครับ เห็นไหมครับ ผมแค่ทยอยส่งบอลลูนจรวด แล้วก็ใช้อาคมสุสานแค่นั้นเองครับ ทหารอย่างอื่นก็มีส่วนช่วยได้บ้างครับ แต่หลักๆคือจะเป็นบอลลูนจรวดซะมากกว่าครับ เพื่อนๆก็ลองไปตีกันดูนะครับสำหรับสูตรการตีเมืองหลวงแคนสูตรนี้นะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปสูตรการตีเมืองหลวงแคนแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หรือถ้าอยากจะฝากความคิดเห็นอะไรให้มาผมตรงไหนก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ งั้นเดี๋ยวเราเจอกันในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ